อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูเนาะแต่รอบนี้ขอตามกลุ่มละกัน แต่ว่า ผมแอบเห็นคนไปเล่นมาจองสองนะ โอเค ไปดูกลุ่มกัน ก็มีนะ ผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองเที่ยงสิบห้าถึงบ่ายสิบห้ามีค่าย พี จี ครับผมสี่เกม แล้วก็มันมีมาจองนะ มาจองหนึ่ง เอ่อแล้วมีแปะ มังกร แล้วก็เทพเจ้าผม แล้วก็พามาติก อีกสี่เกม นี่นะ ผมเห็น แต่ว่า แอบไปมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่มันไม่ให้ผม ก็เลย จะตามมาจองหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค อย่างที่บอกไปตลอดว่ากลุ่มไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาส และเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเองเนาะ จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว อ่ะ โอเค คร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่ม พี บี คนไหนที่สนใจเนาะอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับมาจองหนึ่งรอบนี้ผมทุนหลักพันนะ หนึ่งพัน บาทที่พกมา จริงๆจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว เพราะว่า ที่มา หนึ่งพัน เพราะอาจจะมีแบบ จังหวะโบ๊ะบ้า แต่ถามว่าไล่เบ็ดสูงไหม ไม่ ไม่ได้สูงมากนักนะ จะ มาแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ เซิร์ฟเซิร์ฟ เออ ลองเชิงอะไรเงี้ย แต่ส่ง ส่งเข้าฟรีนะ อันนี้ จากภาพโดยรวมในกลุ่มก็ ก็เหมือนจะ มาดีนะ แต่เราไม่ได้คาดหวังนั้นเพื่อน เราเอาแบบ เรื่อยๆนะ <laughs> เบาๆ ซิงคูล่า เออ อ่ะ หนึ่งกลมได้นะ อ่ะ ดูว่าน้องจะมาแบบสวยๆ จบสวย หรือว่าน้องจะมาแบบ จบตายครับผม <laughs> ตั้งใจไว้ว่าทุน หนึ่งพัน นะ แต่ ไม่ได้หวังว่าจะต้องแตกเยอะ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้เล่นเบ็ดแบบ โดดเบ็ดหรือเบ็ดสูงหรืออะไรนะ อาจจะมีบางจังหวะที่ผมไป โดดบ้างนะ แต่ก็ ถ้ามันไม่ดีนักเราก็แค่กลับมาเบ็ดเดิมแค่นั้นเอง อย่าห้าวนะ อย่าหวังว่ามันจะได้ทุกเกมหรือต่อให้ทุนมากนะ ถ้าคนมันไม่ได้เลยอ่ะ เอ๊ะมันก็ไม่เข้า เออ เพราะฉะนั้นการการฝืนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าคาดหวัง สามตัวเฮีย อ่ะ สี่เหลี่ยมได้อยู่นะ นิดหน่อย มาครับหนึ่งขีดช่องสองโอ้โหช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะมีกำลังใจเลย ขอแค่คนละหนึ่งผู้ติดตามนะ เฮ้ย เหมือนจะเข้า ช่องว่างเยอะมาก แต่ไม่เข้า เออ หนึ่งผู้ติดตามก็คือหนึ่งกำลังใจแล้วเนาะ ตอนนี้ โอเค ตัวแดงได้อยู่นะ มาสวยๆ สี่เหลี่ยมช่องแรกมา ปึ๊บ อื้อหือ จะสังเกตได้ว่า ตัวเหลืองไม่ค่อยลงเลย อุ๊ย มาสีสวย เบ็ดสิบ มา เบ็ดนี้ ก็ถามว่าเข้าไวไหม ไม่ไวแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปเนาะ ก็พอประมาณนี้แหละ ถ้ามันจะเข้าให้จริงๆ มันก็มาสีสวยแหละนะ หนึ่งขีดมา ยังไง สวยสวย ตัวแดงมา มาดิสีสวย โอ้ย หนึ่งกลม โอ้โห ไม่เป็นไร ถือว่าน้องมาหยอก โอเคสวย อุ้ย อุ้ย หน้าสวย มาดิสวย เฮ้ย สี่เหลี่ยมมา มา เฮ้ย โอ้โห ตัวเขียว เฮ้ย ปังอยู่นะ อ่ะ ยังไง โอเค เข้าทุกเม็ด จอดทุกดอด ทุกทุกทุกดอก <laughs> เออ โอ้โห เห็นหัวแบบเหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ย มา ถามว่าเบ็ดสิบได้ประมาณห้าร้อยนี่ เยอะไหมก็ถ้าคอมโบดีๆอ่ะ มันก็อาจจะไปได้เยอะขนาดกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คอมโบไม่ว่ามีเนาะ แล้วก็ว่าวเยอะมาก ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามันให้อยู่นะ จริงๆ เออ ไปครับ ห้าร้อยแปดสิบสองบาท อ่ะ จัดกันต่อเลยแล้วกันเบ็ดยี่สิบ ยังไง หนึ่งขีดไหม โอ้โห ว้าว หนึ่งขีดมา ยังไง อู้ หน้าสวยนะ แต่แบบ ไม่ไม่จ่าย มัน มันพลาดไป หนึ่งกลมมาสวยๆ เบ็ดยิ่งยี่สิบนี่เหมือนจะแข็งแบบแข็งจัดๆเลย ถ้าไปสามสิบมันจะ มันจะดูดหรือว่ามันจะจ่ายวะ กลัวมันจะดูดนะ จริงๆ ดูทรงแล้วตัวทองไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ตัววายเชื่อม ก็จะเป็นแบบขาวโทนขาวมาเลยนะ <laughs> เออ ลงยาก ไปครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เราไม่รีบ เราไม่รีบแต่ขอให้จ่ายแค่นั้นเอง อุ๊ย โอ้โห ยังงามอ่ะ ไปครับ ขอสามสิบ โอ้โห เงียบคลิป มาครับ มาครับ ยังไง โอ้โห มาสองตัวนะ ขอสามได้ไหม ได้โปรดเธอเธอ ห้ามา มาบเข้าให้ มาบเข้าให้ ยังไง สี่เหลี่ยม อื้อหือ โอเค หน้าสวยนะ อื้อหือ ตัวเขียว โอ้ย ขอแตกนอกก็ยังดีนะ จริงๆ สำหรับเบ็ดสามสิบ ขอแบบคอมโบแบบจู้จาดจู้จาด <laughs> อันนี้อะไรกันครับเนี่ย อืม วายคู่อย่างเงี้ยชอบ ป๊าบ จัดหน่อย จัดหน่อย มาครับ อื้อหือ ขาวโทนเลยอะ โทนแบบขาวมาเลย ไม่มีแบบ วายเชื่อม เชื่อมน้อย แต่เชื่อมนะ หรือเปล่า เออ เกิดจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายนะ จริงๆก็ พอได้แหละนะ เข้ามาตั้งรอบนึงแล้ว แต่ทุนมาหนึ่งพันไง <laughs> ขอกำไรนิดนึง นิดนึง ฮึบ อื้อหือ ขาวจนแสบตาไปเลยครับผม ยังไง เฮ้ย อื้อหือ เฮาสิไปต่อหรือเฮาสิพอสำนีหนึ่งขีดมาสวยๆจะอหย่างอะ ถ้ามันไม่ให้เลยก็อุ๊ยมาแล้วครับผม โอเคกำลังจะบอกว่าถ้าไม่ให้ก็ขอคืนห้าร้อยแล้วกัน จะหนีแล้ว มาครับยังไงดอกแรก เงียบมาครับยังไง โอ้ my god เฮ้ย โอ้โหเกินไปก้า อู้ สวยๆตัวแดงได้อยู่นะปาบอือตัวทองตัววายเชื่อมมันไปไหนหมดวะ เออ ยังไงต่อไหมต่อไหม มานิดหน่อยนิดหน่อยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอย ตายละ เฮ้ย มาตัวกลมได้อยู่นะอือหือมาครับยังไงตัวเขียวตัวแดงอัพ มาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บห้ากลมปึ๊บ เฮ้ย อ่ะกำไรพองาม เฮ้ย อือหือหน้าอย่างสวยดูดิ โอ้โห มาครับยังไงตัวเขียวช่องแรกอะเอ้ยมาสักทีเถอะ ตัวเขียวอะไอ้เขียว อ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างที่จะจ่ายน้อยเลยสำหรับเบ็ดสามสิบคอมโบไม่ค่อยมีแล้วก็ตัวทองไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท โอเค ไปครับขอสองกลมสอง ถุยขอไปต่อให้หนึ่งสองพันแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็พันห้ากำไรห้าร้อยก็ยังดีวะ ดีกว่าไม่ได้เลยเลย อืม สวย ทำไมเข้าฟรีไม่ได้อย่างนี้วะ ดูดิ เฮ้ย อย่างสวยอ่ะ โอ้ถ้าเข้าฟรีคูณสิบนะโอ้โห ทีเดียวเลิกทีเดียวเลิก บอกเลย สองพันกลมๆนะ ขอแค่นี้กำไรหนึ่งพันทุนหนึ่งพัน พองาม ดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะจริงๆไม่ได้เลยกับอะไรเลยกลับไปนี่แย่เลย อืม
两倍。
อ่ะ สี่เหลี่ยม มายังไง โอ้ย หรือว่าจะเข้าวะ อืม มาสอง มันก็ไม่เข้านะ <laughs> ยากมาก โอเค หมุนสุดท้าย พอละ อ่ะ อย่างที่บอกไปขอสองพันเลขกลมๆ อาจจะมีเศษนิดนึง โอเค สำหรับ สำหรับผมวันนี้ตาหนวดนะ เอาจริง ภาพโดยรวมก็ ก็ไม่ได้แย่ เพราะ มันก็ได้กำไรมา หนึ่งพัน เนาะ แต่หาว่า ยากไหม จ่ายดีไหม คอมโบดีไหม ก็ปานกลางแล้วกัน พูด พูดได้ว่าแค่ปานกลางเนาะ ไม่ได้ถึงกับโบ๊ะบ๊ะอะไรขนาดนั้น ก็ ทุนมา หนึ่งพัน นะ อย่างที่บอกไปว่ากำไรงามๆเลยก็ จริงๆก็ควรจะได้มากกว่านี้ แต่ว่าดูการจ่ายแล้วก็ การเข้าฟรี คอมโบตัวเหลืองตัววายอะไรเงี้ย มันก็ <laughs> ไม่ได้ดีเลย อ่ะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว ก็ทุนมา หนึ่งพัน เนาะ ได้มา สองพัน เลขกลมๆ ก็พอแล้ว หยุดเองดีกว่า ไปต่อแล้วมันจะหมดนะ ไปต่อแล้วมันจะหมด ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอเค สำหรับรอบนี้ตามกลุ่มก็ถือว่า ถือว่า โอเคอยู่เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับรอบนี้ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมคนนี้ด้วย แค่คนละหนึ่งติดตามเองนะ ก็ กดกระดิ่งติดตามได้เลย สำหรับรอบนี้ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ รอบนี้กราบสวัสดีครับ